ซุปเปอร์แมน ศักดิ์น้ำยม ป้าแดงเจ้าถิ่นครับทุ่งเสลี่ยมครับ ต้อนรับกลับมาเยือนจาก กงไกรลาศ สาเตโอ้โห ป้าขวาเตะ โอ้โห ตักซุปเปอร์แมน เฮ้ย จับ จับ จับก็หาครับ ป้า เม็ดต่อเม็ดทีต่อทีอันต่ออันขวาเตะ ศักดิ์น้ำยม กองไกรลาศ จับก็หาครับซุปเปอร์แมนขวาต่อยจับซุปเปอร์แมนจับซุปเปอร์แมนจับเฮ้ยจับซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมน จับซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนพุ่งสยามกองไกรลาศ ตัดกองไกรลาศจัดไป โหซุปเปอร์แมนตัดซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนศักดิ์น้ำยมตัดซุปเปอร์แมนศักดิ์น้ำยมศักดิ์น้ำยมซุปเปอร์แมน เอาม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 า ตัดซุปเปอร์แมน โอ้โหวันนี้ต้องสายเดินเล่นลากมาครับ เสือควายมาจริงจับไปสับเฮ้ยสับซุปเปอร์แมนอัพสับตัดไปแล้วพอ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 ก่อนหมด โอ้โหใหญ่ครับ คนนี้ใจครับ ตักตัก
อยู่ให้ได้
ครับ ศักดิ์น้ำยม ป้าแดงในจากทุกเสลี่ยม ดูที่นวมครับ ตักซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนศักดิ์น้ำยม
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ตักซุปเปอร์แมน ตักซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนซุปเปอร์สับน้ำยมสับเลยซุปเปอร์แมนสับน้ำยมสับสับสับโอ้โหสับมาฟันกันมาฟันกันมาต่อยกันมาแทงกันมาสับกันเฮ้ยใครเป็นกันกัน มา โอ้โหสุดๆครับวัดโคงเจริญ จับ ซุปเปอร์แมนสับน้ำยม โอ้โหตามกันต่อครับพี่น้อง ตักซุปเปอร์แมน เฮ้ย ตักซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนศักดิ์น้ำยม ตักซุปเปอร์แมน โอ้โหสุดๆตักซุปเปอร์แมนศักดิ์น้ำยมซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมน รวบเสียบศักดิ์น้ำยม แยกกันเองก็ได้ แยกกันเองก็ได้ เฮ้ย ตักเอาซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนเฮ้ยไอ้ยา โอ้โห ตักศักดิ์น้ำยม เฮ้ยตักซุปเปอร์แมนตักศักดิ์น้ำยมตักเอาซุปเปอร์แมน ตัวโจ๊กต่อจ้า ยกสาม ใครหมดก่อนกัน ปักปัก ศักดิ์น้ำยม
เดินเลยเดินเลยเดินเลยขบวนเร็วเร็ว เดินไป เดินไปเลย
ศักดิ์น้ำยม เอารวบตีศักดิ์น้ำยม เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ
เดินเลยเดินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย500 500เดินเลย
ลงอยู่ล่างลงอยู่ล่าง เพื่อแดงไอ้ยา แตกไม่แตก โอ้โห พี่น้อง ตามซุปเปอร์แมน เฮ้ย โอ้โหศักดิ์น้ำยมซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมนศักดิ์น้ำยม รวมจับรวมต่อเอาเฮ้ยแยกกันเองก็ได้ ตามกันต่อ ตามซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนจับซุปเปอร์แมนจับซุปเปอร์แมน เฮ้ย เอาตีศักดิ์น้ำยม บัตรเก้าขาวเล็ก บัตรเก้าขาวเล็ก โอ้โห สุดๆวัดโคกเจริญ ตามศักดิ์น้ำยม เฮ้ย โหซุปเปอร์แมน ขวาเตะศักดิ์น้ำยมปัดขวาศักดิ์น้ำยม ซ้ายเตะซุปเปอร์แมน ขวาเตะศักดิ์น้ำยม โอ้โหแม่ต่อไปขวาเตะศักดิ์น้ำยม เฮ้ย ปักเต็มมัด ปักเอาขวาเตะขวาต่อยซุปเปอร์แมน รวมจับตีศักดิ์น้ำยม เฮ้ยเปิดยกมาจ้า
200
คู่หน้าเผด็จศึกกับขุนพลมาลอ ครับ ตัก ตักตัก ตัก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 เอาเฮ้ยตักเอาบัตรเก้าเข่าเละ บัตรเก้าเข่าเละ เฮ้ยจับ เตะ เอาเฮ้ยศักดิ์น้ำยม ป้าแดงมีอาชีพ500น้ำมันก็มีอาชีพ500จับศักดิ์น้ำยมจับ ซุปเปอร์แมนจับเอาห้ามเท ขาต่อ จับ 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 ตักศักดิ์น้ำยม เฮ้ย เฮ้ยซุปเปอร์แมนจับซุปเปอร์แมนจับซุปเปอร์แมน เอาเฮ้ยศักดิ์น้ำยม เฮ้ย โอ้โห มาฝันศอกเอง แม่หนัก โอ้โหแต่เจอเข่าเนี่ยนะครับซุปเปอร์แนน ปับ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  ศักดิ์น้ำยม จับซุปเปอร์แนน
ยกไปยกไปยกไป เยี่ยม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 ยก
โอ้โห ปับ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  จับ จับ ปากขวาลง
ไม่เดินไม่ได้เดินมัน
ปากศักดิ์น้ำยมจับซุปเปอร์แนนเฮ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่หล่นแล้วไม่หล่นแล้ว โอ้โหสับแบบคอ จับ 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 จับโอ้โห การเนี่ย ยกสุดท้าย มาเข้ามาใกล้ๆซุปเปอร์แดง อัดฉีด500ซุปเปอร์แดง เฮ้ย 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 ซุปเปอร์แดงอัดฉีด500เฮ้ย โอ้โหสงสัยจะได้ยินกำลังย้อนยุคแล้ว โอ้โห มาไปต่างกันตั้งนี้นะครับ รวดเร็ว โอ้โห
แพ้แล้ว
ต่อยไม่โดนด่าซะเองไอ้หาจิ๊กใจ
มันชกกันมาจนขนาดนี้ก็ปล่อยมัน
น้ำเงินครับ
เยี่ยมเยี่ยมไอ้หนูเยี่ยม
เฮ้ย เฮ้ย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 
ยืนดิยืนดิยืนดิ เออ
ได้